กลับมารับชมข่าวกันต่อนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคมในปีนี้นะคะรัฐบาลค่ะเชิญชวนประชาชนนะคะได้ร่วมชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะที่โรงละครอักษรา King Power ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวร่วมกับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีถึงการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 เรื่องคำอธิษฐานและเรื่องยายบุญมาซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงจากบุคคลต้นเรื่อง2คนนะคะที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพจนมีความเป็นอยู่ที่ดีและก็มั่นคงค่ะ ภาพยนตร์ทั้ง2เรื่องมีความยาวเรื่องละ 30 นาทีนะคะจัดฉายให้ชมฟรีในวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะเวลา 17 นาฬิกาที่โรงละครอักษรา King Power กรุงเทพมหานครค่ะ และโอกาสนี้นะคะยังได้เชิญชวนประชาชนให้เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะซึ่งจะมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยทุก 1 กิโลเมตรตลอดระยะทางการปั่นจักรยาน 29 กิโลเมตรค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะนายอัครเดชเจิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะคะได้นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีจำนวนกว่า 500 คนร่วมซ้อมปั่นจักรยานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ครั้งที่ 2 ค่ะตามเส้นทางสิริมงคล 29 กิโลเมตรเพื่อสำรวจเส้นทางและเตรียมความพร้อมก่อนถึงวันจริง เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้จัดให้มีการซ้อมปั่นจักรยานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยนายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นประธานปล่อยขบวนซ้อมพร้อมนำข้าราชการและก็ประชาชนจำนวนกว่า 1,000 คนร่วมปั่นจักรยานตามเส้นทางจริงค่ะโดยมีน้องทามนะคะเด็กชายวัฒนคำอินที่พิการไร้แขนทั้งสองข้างนำจักรยานพระราชทานมาร่วมซ้อมในครั้งนี้ด้วยค่ะ